สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย ของเล่นของใช้ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง ความแตกต่างระหว่างของเล่นกับของใช้ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า ของเล่นและของใช้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ความแตกต่างระหว่างของเล่นกับของใช้ ของเล่นหมายถึง สิ่งของต่างๆที่เราใช้เล่น ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินและมีความสุข เช่น บล็อก รถของเล่น ผลไม้พลาสติก เครื่องครัวของเล่น จิ๊กซอว์ เป็นต้น ของเล่นมีไว้ใช้สำหรับเล่น เด็กๆไม่สามารถนำของเล่นมาทำเป็นอาหารได้ และไม่สามารถนำของเล่นไปประกอบอาหารได้ ส่วนของใช้หมายถึง สิ่งของต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวัน ทำให้เราเกิดความสะดวกสบายขึ้น เช่น รองเท้า แปรงสีฟัน กระเป๋า โต๊ะ ดินสอ เป็นต้น ของใช้มีไว้สำหรับใช้ เด็กๆไม่สามารถนำของใช้มาเล่นได้ เนื่องจากอาจทำให้เกิดอันตราย เช่น แจกัน ถ้าเด็กๆนำแจกันมาเล่น อาจทำให้แจกันตกแตก และเด็กๆอาจเกิดอุบัติเหตุและทำให้บาดเจ็บได้ ฉะนั้นไม่ควรนำของใช้มาเล่น ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตภาพ ว่าเด็กๆเห็นภาพของเล่นกับของใช้อะไรบ้าง สังเกตดูดีๆนะคะ อ่า เมื่อเด็กสังเกตดูแล้ว คุณครูจะมีคำถามมาถามเด็กๆ คำถามมีอยู่ว่า ในภาพ มีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะ ในภาพมีของเล่นอยู่ทั้งหมด ห้าชิ้น นั่นก็คือ ลูกบอลยาง ตุ๊กตา รถของเล่น หุ่นยนต์ แล้วก็ห่วงบล็อก มีใครตอบถูกไหมเอ่ย อ่า ให้เด็กๆสังเกตดูภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคำถามนะ คำถามมีอยู่ว่า ในภาพมีของใช้ทั้งหมดกี่อย่างคะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก มีใครรู้ไหมนะ เฉลยนะคะ ในภาพมีของใช้อยู่ทั้งหมด เจ็ดอย่างนั่นเองค่ะ นั่นก็คือตู้ หนังสือ โต๊ะ กระดาน รองเท้า ถังขยะ แล้วก็ทีวีนั่นเองค่ะ คำศัพท์น่ารู้
Toy,
ของเล่น
toy,
ของเล่น
toy.
ของเล่น
Play,
เล่น
play,
เล่น
play.
เล่น
Toy car,
รถของเล่น
toy car,
รถของเล่น
toy car.
รถของเล่น
Items,
ของใช้
items,
ของใช้
items.
ของใช้
Toothbrush,
แปรงสีฟัน
toothbrush,
แปรงสีฟัน
toothbrush.
แปรงสีฟัน
Pencil,
ดินสอ
pencil,
ดินสอ
pencil.
ดินสอ
Bag,
กระเป๋า
bag,
กระเป๋า
bag.
กระเป๋า
ก็จบกันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย